อ พ่อใหญ่ทองคำมาหามาดามแป้งค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถือกล้องให้พ่อพจน์เนาะ พ่อพจน์ไปจับพี่ทองค่ะ เป็นไงพี่ทอง พี่ทองของเราเป็นยังไง ยังไม่เสร็จสิ้น <laughs> ภารกิจไม่เสร็จสิ้นครับ นมัสการพระอาจารย์จ้า พระอาจารย์วัดป่าเพิ่นมา บ่คือดอกพี่เดือน แม่แป้งเล่นโตลีลา พุ่นน่ะห้องใส่ผู้บ่าวพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ขออนุญาตเพิ่นอยู่ ขออนุญาตอ่าแม่แม่ เอฟ ซี ช่องพลายทองคำนะคะ เอา แม่แป้งอย่าลีลาหลายเพิ่นมา
<laughs> เพิ่นบ่ได้ลีลาดอกพี่น้องเพิ่นก็เล่นตัวเพิ่นแน่ล่ะเนาะเดี๋ยวสิว่าเพิ่นใจง่ายอีกเนาะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว จังซี่แหละ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับกับ เอฟ ซี พลายช่องพลายทองคำของเราและ เอฟ ซี บ้านน้องดาวด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้พาพี่ทองมาหามาดามแป้งเช่นเดิมนะครับผมในยามเย็น ว่ามาดามแป้งรักแล้วนะครับแต่ก็ยังเล่นตัวอยู่นะครับผมกราบนมัสการครับพระอาจารย์กราบนมัสการครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จภารกิจนะครับผม รอดูอีกสักระยะหนึ่งครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อวานก็ง่ายแท้เบลเดินทางยี่สิบเย็นนะคะโอ้ครับผมไปงานสร้างวะคุณเบล พอกันญี่ปุ่นเด้อวันที่ยี่สิบตอนแรง ที่ค่ายทหารหมองเก้านั่นละ พี่ทองยังห่วงหญ้ายังห่วงอ้อยอยู่นะครับ ดีใจผู้ใดลูกไผ่ เห็นว่า อาจารย์กราบนมัสการครับอาจารย์กราบนมัสการครับผม ก็ดีใจอยู่ดีใจทั้งผู้ใดลูกไผ่ดีใจทั้งผู้ใดลูกเขยนี่แหละครับผม ดีใจน้ำกันครับดีใจน้ำกัน บุญหอดกันจังได้มาหากันครับได้มา พ้อกัน สวัสดีครับคุณกุ๊กไก่สวัสดีครับ พี่ทองเขาใจเย็นเขาว่ากัน ใจเย็นทั้งสองแหละครับผมทั้ง แม่แป้งและพี่ทองครับผม พี่ทองเอ้ยพี่แม่แป้งมีเสน่ห์อะไรครับทำให้พี่ทอง หลุดจากไอ้นี่ ฝ่ายธรรมะเฉยเลยครับผมมาเข้าโรงเรียนแค่สองสามวันครับเจอกันสามวัน จำศีลมาห้าปีกว่านะครับผมมาเจอแม่แป้งพี่ทอง เดินออกจากสายธรรมเลยครับโอ้ เรื่องคุณผู้สาวมันก็ตอดเงาดีดีเลย สวัสดีครับพี่เสน่ห์สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีรอบค่ำนะครับผม พาพี่ทองมาเที่ยวหามาดามแป้งครับ ไปเอา หันไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเนาะ ต้องผูกขาแล้วล่ะ เขาอยู่แต่ว่าบ่ได้อันนั้นเลย พี่ทองอุตส่าห์โชว์ลีลาปล่อยขายังไม่สำเร็จ แบบนี้ต้องผูกขา แบบหลุดขาไม่สำเร็จครับ มาวน มาวน ยายบอกว่าตังไปซื้อยา ห่อเดียว ลุง ขอย่านล้มเป้าเป้าย่างเตะนะ
เอฟ ซี ไปทางไหนล่ะ มาแลนนี้มืดแล้ว เอฟ ซี แลนนี้มืดแล้ว เอฟ ซี แลนนี้มืดแล้วพี่น้อง ต้องขอประทานอภัยพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับเวลานี่ที่เราต้องหันกล้องนี้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับผมติดลิขสิทธิ์นะครับเราก็เลยต้อง หันกล้องนี้แต่พี่ทองก็สองครั้งแล้วครับก็ยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่สำเร็จ ภารกิจนี้ยังอีกยาวอีกอีก อีกยาวครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม ก็ถ้าเราถ่ายตอนนั้นด้วยก็ มันเป็นการว่าติดลิขสิทธิ์เหลืองติดลิขสิทธิ์แดงหนักเลยครับผมต้องขอประทานอภัยเราต้องหันกล้องนี้นะครับก็ขอชี้แจงให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทราบตามนี้ครับ แป้งจ๋าแป้งใจเย็นๆโอ้ แม่แป้งก็ใจเย็นอยู่นะครับใจเย็นอยู่บอกว่า เร็วไปจะได้กลับบ้านเร็วก็เลยอยากให้พี่ทองอยู่ด้วยนานๆนะครับผม ก็เลยไม่ ไม่รีบนะครับไม่รีบแม่แป้งบอกไม่รีบครับผม ครับพี่ทองเราก็ยังกินเหมือนเดิม สายกินครับสายกิน เดี๋ยวอิจฉาอ้วนนะพ่อโอ้ยอิจฉาอย่าง เบลอยากมีครูคืออ้วนดีมาวะ หาเอาที่ลาดหนาวแล้วดิเปล่าหาเด้อ อ้วนต้องกินน้ำมะพร้าวเยอะๆอ้วนว่า กินแล้วครับ ได้กี่ครั้งแล้วสองแล้วนะครับผม ถ้าวันนี้สำเร็จดีก็เป็นสามนะครับผมเป็นสามแต่วันนี้ก็ขึ้นไปสองครั้งแล้วแต่ยังไม่สำเร็จนะครับผลงาน ในวันนี้ ต้องรอดูครั้งที่สามนะครับว่าจะเป็นอย่างไร พี่สนีต้องส่งน้ำมะพร้าวมาเด้ออยู่นู่นน่ะมะพร้าวเยอะ ส่งไม้ทองกินหน่อยครับผม สวัสดีครับคุณประสบสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่นวลสวัสดีครับพี่นวลบอก พี่เบียวต้องไปหาทุบหัวเอาเด้อคันอยากได้คือคืออ้วนนะวะสัน โอ้ซ้อมคอไว้หรือยังงานช้างว่าโอ้ยังครับยังไม่ได้ซ้อม ว่าต้องซ้อมปานนันดอกบ่แม่นคนคอแข็ง คนคอแป๊บแป๊บเดียวหลับเลยนะครับ น้ำมะพร้าวช่วยได้ครับโอ้ เป็นเพราะน้ำมะพร้าวแล้วครับพี่ทองเลยตะบะแตกมาหอดเดียวนี้ครับผม แต่ก่อนก็ไม่เชื่อนะครับว่าน้ำมะพร้าวจะจะดีขนาดนี้นะครับผม พอพี่ทองได้ลองเข้าไป รู้สึกเลยครับรู้สึกเห็นเลยครับผมว่าน้ำมะพร้าวของเขานี่ดีจริงๆ พี่ทองสู้ๆกันว่าโอ้พี่ทองสู้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ จะต้องไปออกศึกละเพื่อนว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ยัง หวงของกินอยู่นะครับเหนื่อยลงมานี่เหนื่อยกินก่อนครับขอเติมแรง น่าลองกินเบิ่งดูน้ำบักพร้าวนั่น เผื่อแมลงสิได้ผลเพิ่นว่าโอ้กินไปเมื่อนั้นกินไปฮอดสี่หน่วยได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่บ่ได้รับบ่ได้นอนเลยลุกเหี่ยวหมดคืนครับพี่น้องโอ้ยทรมานแล้วบ่เอาแล้ว บ่ดีคือคือคือทองคำดอกทองคำเขาจังดีดี ผมกินแล้วลุกเหี่ยวหมดคืนครับ กินไว้เยอะๆนะพ่อเดี๋ยวจะ เมื่อที่งานช้างเพราะ คิดถึงสาวโอ้ ไปงานช้างสาวก็เยอะนะครับงานช้างครับผม ใช่ครับพี่นวลงานนี้ แม่แป้ง ต้องหามะพร้าวไว้เยอะๆครับสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีครับ เป็นจังไดเนาะ เลิกงานแล้วบ่ นี่กำลังคลอเคลียร์กันอยู่นะครับผม โอ้ นี่ก็ขึ้นอยู่กับพี่ทองว่าเขาจะชอบด้วยหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตหันกล้องก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำงานก่อนนะครับ ดูพี่เดือนกับหมูดาวไปก่อนนะครับผม <laughs> เพราะว่าของเราหัวติดลิขสิทธิ์ สี่จะดีหรือเปล่าเยอะเลย อ๋อ ไปแล้วไป
ก่อนว่าอะไรไหวไหมนะจังมันเลย ไหวไหมก่อนจังมัน ไหวไหมนะลูก
เขาล็อก เขาล็อกขานั่นเกี่ยวล็อกขาอีกไหม เหยียดขาไหม
ผูกเลยติลุง ลุงผูกยัง
คนละนั่น
เราไม่ง่ายเลย
คุณบ้านคุณคุณ <laughs>
โอ้ยมันมัน
กลับมาเหมือนเดิมครับพี่ทองของเราทำงานไม่สำเร็จเหมือนเดิมนะครับโอ้แม่แป้งยังไม่ยอมครับแม่แป้งยังไม่ยอมครับแม่แป้งยัง บอกยังไม่ยอมอยากให้พี่ทองอยู่ด้วยนานๆนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของเรานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับทั้ง เอฟ ซี บ้านทองคำของเราและ เอฟ ซี บ้านหมู่ดาวนะครับผมขอบพระคุณจริงๆ ที่มารับลูกเขยมารับลูกสะใภ้ด้วยกันนะครับผม บางเด้อพี่ทองผมว่าโอ้ไม่หมดแรงครับพี่ทองบอกแรงยังเยอะแรงยังเยอะเพราะว่า ห้าปีแล้วนะครับ เก็บมาห้าปีแล้วแค่นี้พี่ทองบอกจิ๊บจิ๊บครับผม ขาอ่อนคัก ก็ซีโด ที่หอดงานสร้างพี่ทอง บ่อ่อนดอกครับบ่อ่อนดอกพี่ทองจะเข้าเป็นจะเพศเลยออกจากศีล ลงหมักสาวแป้งแมนอยู่ครับ โอ้ รถผู้ใดน่ะ รถผู้ใดน่ะ นั่นคือจังตะเจ๊กครับว่าแม่นติ แม่นบ่ กำลังโอ้ ผูกแขนลูกเขยขอบคุณครับขอบคุณครับผม แม่นบ่ วันนี้พี่ พี่เดือนไม่ห่วงแม่มันทุกวันครับทุกวันเห็นพี่ทองมาพี่เดือนจะห่วงแม่มากๆเลยนะครับ ร้องทักห่วงแม่ แต่วันนี้เงียบ ทุกวันเราจะมาอยู่ตรงนี้ครับแต่วันนี้มาเปลี่ยนที่ ก็เลย ยากนิดหน่อย พระเจ้าหลวงของเราก็ยังมาเฝ้า อยู่เหมือนเดิมครับนู่นครับนั่งอยู่ทางนู้นครับเจ้าหลวงของเรา ขอบคุณ ครับอ่ะ ยังไงเราก็ ขอยุติการไลฟ์ของเราไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี บ้านพลายทองคำและ เอฟ ซี บ้านหมูดาวที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามารับลูกสะใภ้ลูกเขยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ เอายังไงก็ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้า จงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านทุกคนครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำของเราด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำ ด้วยนะครับ คืนนี้นะครับผมเวลาสองทุ่มนะครับผม ไปเข้าไปเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ